กูลองให้มึงก็ได้โบกเดียวเด้อ
เอ้ย
หอมหอม
บอกเดียว
กินหลายเด้
คือแล้วบาทนี่
เบิ่งก็ลองเบิ่งก่อนสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เบิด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 ปากกูแล้วบาท
เออ
ไม่มีวันกันซ้ำ
เห็นปะเห็นปะ
ว้าย
โอ้ย
เฮ้ย
กูบอกแล้ว
สวย ขาแท้งเบ็ดมีสงสัยสิเมาแล้วเขตเอ็กต้าไปหัวมึง
กินโบกเดียวกูคือเมาเหมือนหมาแต่ว่า
พากันไปลากคออีเปลวแล้วก็พักพวกของมันออกจากหอม
มึงว่ามันจะขายดีบ่วะ
ขายดีแท้ละเปลวเพื่อนเนี้ย
จันในเบิด ให้เหลือแต่หอมจันแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น
โอเคครับ
ไป
ไม่ต้องยะ
ส่วนสูเลยพากันเบื้องต้นทางไปให้ลูกพี่ถ้าหามีคนผ่านไปผ่านมาเฝ้าทรงซิกบอกเสียงแล้วก็จะบอก
สมโอ
สงซื้อของกากได้มันบ่
ห้องกากคือรถเข้าใจบ่
อยู่ซื้อกันนี้จากกูปะเนี่ยกูเมาซื้อๆก็ได้
โอ้ย
อีนี่เราอีหยังกูคือเมาเหรออืมยังไม่เอื้อนรำคาญ
หอมจันทร์ มันเป็นจะ เอาหอมจันทร์
แม่มากินน้ำหอมบ่
มาผีสิไปส่วนมันกินจะไหนจะขวางเมาคักปะนี่เราแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวเดี๋ยวหอมขอกินอีกโบกหนึ่งก่อนได้ไหม
โอ้ยโอ้ยหามึงไอ้แต่จะกินยุโรปมึงก็กินหลายปอแห้งหรอแม่หอมจันทร์เห็นบอกว่าผู้ใดมาหานี่แหม่เบิ่งหน้าเบิ่งตา
เสียงคนเออเอา
เฮ้ยกินแสเขาบูกคือดัดกินแห้งแถว
ไอตะวัน
ตะวันจังไดอยู่นี่ไอ้ภาคภูมินี่นี่
ไอตะวันมาเมื่อใด
เอาวันกับวันสนะ
กลับมาเมื่อใดนี่อาย
กลับมาหอดมือเศร้านี่นี่ยอดกินหอดคิดถึงเมียในตัวจะได้เฝ้ามาหานั่นนะ
ตี เป็น คือบ่ส่งข่าวให้หอมหูแน่
ไม่ต้องส่ง
ไอหูบอบาหอมนะคิดพอดไอสำไหนไอตะวัน
โอ้โอ้
แจ๋วลูกปีกแจ๋ว
เห็นตามแผนที่วางไว้เลย
ไปตามแผนเลยลูกปีก
เอ อ
เฮ้ยโอ้ยเสียอย่างไรเมื่อนอกบ้านนี่ไปตามแผนที่วางไว้อดเด้อใจอย่าเต้นที
ไอตะวัน
โอกาสดีมาหอดแล้วสมร้อยเข้าแบบง่ายได้อายก็คิดหอดน้องบ่มีสิ่งสิปนปานทรมานหัวใจคักอยากกอดเมียอยากเฟียรางห่างจะไปแต่นานแล้วส่วนมาแอวบ่ได้หอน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 
กลับมารอบนี้ขึ้นหนายาวกว่าเก่าว่าอายแต่ว่า
เอามาบอกว่าเขาหูกูจะน่าบัน บักจอนฟ้อนบ่ได้หมนมันเที่ยวพ้นแต่นำลาย อย่ามานี่
ไปใส่
กอดอายไว้แน่นแน่นสองแขนน้องอย่าวาง ขออยู่เคียงข้างเพื่อสร้างความมั่นใจ ยิ่งใกล้ชิดกัน
โอ้
นับวันก็ยิ่งสดใส เส้นทางรักยังยาวไกล
รุนแรงหาย
สายใหญ่ให้เราผูกพัน
เอาสูมือนี่สูใส่ใยมารับเชิญอยู่ติ
อ่ะ สู่สายใยจะได้กูล่ำตัวนี้ไหม
โอ้ติขอโทษครับ
กอดไอ้ไว้แน่นแน่นมือนี่แม่นวันมานอนหลับตาสักคำแพงละคอยแข้งมาอาย
รุนแรงหายอายตะวันก็ได้
เฮ้ย งามตา
เฮ้ยหอมจัน
คนคนละเลียงเนี่ย
โอ้ยบ่ไหวแล้วล่ะ หักเมียหลายขอมแก้ม
เท่าไหร่ก็หอมก็ได้ได้อายตะวัน
ผู้ใดมาล่ะสูผู้ใดมาล่ะ
เอ้ยจะไหนจะเอาเราไว้คอยกินอยู่หน้าห้านข่อยก็เมาอยู่
ว่าหาแม่มึงบอกกูตกใจเบิดไหม
โอ้ยช่วงคอยช่วงเอี้ยคอยเอาเรามา
หากเมียไล่ก็หอมแก้มพอมีแห้งหายใจลง บักทั้งไก่บักทั้งไตผู้โกงดง บักทั้งไตบัดข้อโกง มีอาการตอบรับแล้ว มันเตรียมพร้อมเสียดงาน แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันหลันมาดิ
สีอีกแล้วสีกันเลยสีกันแล้วสีกันแล้ว
สีกันแล้ว
สี สีกันเลยสีเอ้า เอ้า สีกันแล้วสีกันเลยสีเลยเอาเลย
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
เอาเลยสีเลย
โอ้
เอา สบาย
โอ้
สบาย
ย
สบาย
ซอยหอมนะแม่
หยุดเดี๋ยวนี้ ภาค
สีกันแล้ว
เสียงอีไหนมาดังหัวคูกูแท้
ภาคคุก
แม่
ปากไก่
ครับ
เสียงกูได้มารบกวนลูกพี่นี่เว้ยกำลังได้ที่
เสียงแม่มึงอีละ
แม่ไผ่
แม่มึง
ว้าย
จ้า
แม่ แม่ออกมายังตอนนี้ โอ้ย ภาคภูมิกำลังเสียเขาได้เขาเข็ม
แม่ซอยหอมนะแม่
เอ้ย เอ้ยแม่มึงอยู่พูด
หลงแม่หลงแม่หลงแม่ คุณ
เรื่องนี้กูบ่เกี่ยวเด้อ
เออ
แม่
เนาะ
เป็นจังไดแน่ลูกหลา
เขาสีหนู
อ้าวโอ้ย
เฮ้ย
ว่าบ่ได้ลูกว่าบ่ได้
นางเอกฮะยังมาบอกไปทั่วทีบทั่วแดนแท้
แม่บ่ยอม
เมาเนาะ
ต้องรับผิดชอบลูกแม่เดี๋ยวนี้
เจรับผิดชอบแบบใดล่ะ อยากได้ค่าดองเท่าใดอยากได้จักล้านล่ะครับแม่
ห้าล้าน
ห้าล้าน
จังสิพ่อกับลูกสาวคนสวยของแม
เฮียภาคภูมิให้ไปหกล้านเลย
ก็สิเอาลายแท้
อุ้ย
อีกหนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวสิไปตบไปแต่งกับลูกสาวของเจ้าพร้อมกับเลี้ยงดูลูกหลานเจ้าให้ดีที่สุดได้ยินบ่แม่เท่า
ได้ยินค่ะลูกเคยเฮ้ย
เอ อ
จะขับดี
เอามาสิเป็นเอียงยอมแม่แต่เจ้าก็ยังไปลักลับเอาอีพอตัวหน่อยไหม
ก็ซาแม่
เจ้าแต่งเล่าจากล้าน
สองบาท
บ่คือข้างไรเถอะเอาหูดสิบให้ยามาจม
ยากแม่มันซะบอกว่าจัง
แม่มึงจังไหนจะมาหาขอกระลูกเจ้าน่ะตัว